ค่ะ ฟางพาพี่ๆมาขุดมันค่ะ เห็นหัวใหญ่ก็เลยว่าจะถ่ายลงสตอรี่เฟซบุ๊กเล่นๆเฉยๆ แต่รู้สึกว่าเอาลงยูทูบนำดีกว่านะคะ เดี๋ยวค่ะ เอายากมากเลย ดินมันค่อนข้างจะแข็ง แล้วปลูกไว้คันแทนาเนาะค่ะ ก็ใหม่ เคยพาขุด พี่ๆขุดไปแล้วค่ะ แต่รอบนี้ลองมาขุดอีก จะเอาไปรังสรรค์เมนูทอดค่ะ ทอดมันกรอบนะคะ ก็เลยมาขุดไปเห็นหัวใหญ่บักคักเลย อันที่ราคาหน้าคนสู้ชีวิต นั่งขุดอยู่นี่บักหลายนาทีแล้วค่ะ แต่มันดึงยากคัก มันเอาบ่ออก สิสับเลยกะกลัวหัวจะสับโดนหัวนะคะ ก็เลยต้องค่อยๆแซะดินออกเรื่อยๆ แล้วก็ดึง ใช้แรงที่มีที่สุดแล้วก็ดึงบ่ออกค่ะ ก็ค่อยๆเกลือดินออก แต่ว่าก็บ่อยากเอาดินออกหลายเนาะค่ะ มันเป็นคันแทนา เดี๋ยวกลัวคันแทจะขาดเนาะค่ะ ก็เลยต้องระมัดระวังการขุดดินสักนิดหนึ่ง พอเราขุดแล้วก็ต้องถมคืนเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ เริ่มปฏิบัติการอีกรอบ หัวใหญ่ส่ำหน้าฟางเลยค่ะ ว่ามันสิเทียบเท่ากับหน้าฟางเลย พี่รอเบิ่งรอบนี้จะออกแล้ว จะออกแล้วจริงๆค่ะ ออกแล้ว
ว่าจะ
เห็นบ่คะ หัวใหญ่บักคักเลย ดูนะคะ ส่ำหน้าฟางอีหลีเลย นี่ล่ะค่ะ ซึ่งคลิปนี้ฟางก็มาแบบสั้นๆ <laughs> พอประมาณนี้ล่ะค่ะ ไปละค่ะ